วิธีการทำบุญเสริมดวงให้ชีวิตรุ่งเรืองทุกด้าน หนึ่ง การทำบุญด้วยการนั่งสมาธิภาวนาจิต การนั่งสมาธิเป็นประจำหมั่นภาวนาจิต เจริญสติอยู่เสมอ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งที่ควรทำเป็นประจำทุกวัน อย่างน้อยวันละสิบห้านาที ซึ่งอานิสงส์จากการนั่งสมาธิและภาวนาจิตเป็นประจำจะส่งผลให้บุญบารมีเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังทำให้มีสติปัญญาชาญฉลาด จิตใจบริสุทธิ์ สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้อย่างมีสติ นอกจากนี้ยังทำให้สุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตแข็งแรง อีกทั้งอานิสงส์ผลบุญยังส่งถึงญาติมิตรที่ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวรอีกด้วย สอง การทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ การทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ก็ได้ทั้งนั้น เช่นการปล่อยปลา การไถ่ชีวิตโคกระบือ เป็นต้น ซึ่งการไถ่ชีวิตสัตว์นั้นควรทำอย่างถูกต้องเหมาะสม สัตว์ที่ปล่อยไปแล้วสามารถมีชีวิตรอดปลอดภัยต่อไปได้ ซึ่งอานิสงส์จากการไถ่ชีวิตสัตว์นั้นจะส่งผลให้มีชีวิตที่ยืนยาว การงานราบรื่น หากค้าขายก็จะทำให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง ขจัดอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิต อีกทั้งยังเป็นการใช้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรอีกด้วย สาม การทำบุญด้วยการให้ทาน การทำบุญด้วยการให้ทานนั้นเป็นการยอมสละซึ่งของที่เป็นของตน เพื่อแบ่งปันให้ผู้อื่นที่เดือดร้อนหรือจำเป็นต้องใช้มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือเงินทอง ก็ได้บุญทั้งสิ้น ซึ่งการให้ทานนั้นเป็นการช่วยลดความโลภและความตระหนี่ในจิตใจให้น้อยลงสำหรับการให้ทานด้วยสิ่งของนั้น ควรเป็นสิ่งของที่สามารถใช้งานได้ และเป็นประโยชน์ต่อผู้รับ จึงจะทำให้ได้อานิสงส์อย่างเต็มที่ ซึ่งอานิสงส์ของการทำทาน จะส่งผลให้เงินทองไหลมาเทมา มีฐานะการงานที่มั่นคง ปลอดจากหนี้สิน สี่ การทำบุญด้วยการรักษาศีล การรักษาศีลนั้นสามารถทำได้ทั้งการรักษาศีลห้าหรือการรักษาศีลแปดซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำเป็นปกติในชีวิตประจำวัน เนื่องจากการรักษาศีลนั้นเป็นการฝึกตนเองไม่ให้กระทำชั่ว กระทำบาปทั้งปวงและไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น เป็นการฝึกจิตใจให้ชินกับการทำดี ซึ่งอานิสงส์จากการทำบุญด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์อยู่เสมอนั้น จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้พ้นภัย เวรกรรมที่มีก็ทุเลาเบาบางลง ห้า การทำบุญด้วยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล คือ การที่ได้ทำดีแล้วจึงแบ่งปัน เพื่อแผ่บุญกุศลที่ได้ทำมานั้นให้กับบุคคลอื่น ภูตผีเทวดาหรือเจ้ากรรมนายเวร หรืออีกในหนึ่งก็คือ การที่สามารถทำงานการสิ่งใดสำเร็จลุล่วง ก็เผื่อแผ่ความดีความชอบนั้นให้กับผู้อื่นด้วย ซึ่งอานิสงส์จากการอุทิศบุญกุศลนั้น จะทำให้เป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ ผ่องใส ลดความยึดติดในความดีความชอบต่างๆเหล่านั้น หก การทำบุญด้วยการสวดมนต์ การสวดมนต์ด้วยบทสวดมนต์ต่างๆเป็นประจำทุกวันก่อนนอน นอกจากจะทำให้เป็นคนที่มีจิตใจสงบ มีสติรู้ตัวอยู่เสมอแล้ว อานิสงส์จากการสวดมนต์เป็นประจำทุกวัน ยังทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หน้าที่การงานก้าวหน้า โชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย แคล้วคลาดจากเคราะห์ร้ายทั้งปวง เมื่อสวดมนต์เรียบร้อยแล้วควรแผ่เมตตาทุกครั้ง จะยิ่งได้อานิสงส์ยิ่งนัก เจ็ด การทำบุญด้วยการเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบด้วยว่าเพียงแค่การที่เป็นคนที่มีกิริยาอ่อนน้อมถ่อมตน ก็สามารถได้บุญแล้ว เนื่องจากการที่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นเป็นการลดความยึดมั่นถือมั่นของตัวเอง ถือว่าเป็นการฝึกจิตใจด้วยความดีอีกอย่างหนึ่ง ทำให้มีจิตใจที่ดีและบริสุทธิ์อยู่เสมอ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ต่อผู้ที่มีคุณธรรม หรือแม้กระทั่งการให้เกียรติผู้อื่น ผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมได้อานิสงส์ด้วยการเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้คนให้ความเมตตานับถืออยู่เสมอ แปด การทำบุญด้วยการแสดงธรรมและการฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการศึกษาธรรมะที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต หรือการศึกษาสัจธรรมของชีวิต เพื่อยกระดับจิตใจและคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น และมีมุมมองในการดำเนินชีวิตที่กว้างขึ้น หากเป็นคนที่มีธรรมะมากแล้ว ก็สามารถแสดงธรรม หรือการให้ข้อคิดดีๆ แก่ผู้อื่นด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ เพื่อช่วยให้ผู้อื่นได้พบหนทางที่ดีในชีวิต หรือหากยังมีธรรมะไม่มากพอ ก็สามารถจัดพิมพ์หนังสือธรรมะ เผยแผ่สู่บุคคลอื่น ถือเป็นการแสดงธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งอานิสงส์จากการได้แสดงธรรมให้ผู้อื่นได้มีชีวิตที่ดีขึ้น จะทำให้เป็นที่เคารพสรรเสริญจากผู้คนมากมาย เก้า การทำบุญด้วยการให้ทุนการศึกษา การทำบุญด้วยการให้ทุนการศึกษานั้น สามารถทำได้โดยบริจาคในรูปของเงินทอง การบริจาคหนังสือ สื่อการเรียนการสอนต่างๆ หรือการเป็นอาสาสมัครสอนหนังสือให้แก่ผู้ด้อยโอกาสเป็นต้น ซึ่งอานิสงส์จากการให้ทุนการศึกษาแก่ผู้ด้อยโอกาสนั้น จะส่งผลให้มีปัญญาเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดีเลิศ มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนสูงๆ และเป็นคนรอบรู้ สิบ การทำบุญด้วยการอนุโมทนาบุญแก่ผู้อื่น การอนุโมทนาบุญนั้นเป็นการร่วมยินดีกับผู้อื่นที่ทำความดี เมื่อบุคคลอื่นทำความดีหรือสร้างบุญกุศลมา ก็แสดงความชื่นชมยินดีต่อความดีนั้น ด้วยจิตที่เป็นบริสุทธิ์ ปราศจากความอิจฉาริษยา เนื่องจากความอิจฉาริษยานั้นจะทำให้จิตใจมัวหมอง ซึ่งอานิสงส์จากการอนุโมทนาบุญนั้น จะส่งเสริมให้จิตใจที่สูงขึ้น จิตใจมีแต่ความสุขสดใส อีกทั้งยังมีมิตรสหายมากมาย สิบเอ็ด การทำบุญด้วยการบวชหรือการบวชชีพราหมณ์ การบวชพระหรือการบวชชีพราหมณ์ ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างหนึ่ง และเป็นการอุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ซึ่งอานิสงส์จากการบวชนั้นจะช่วยทำให้เวรกรรมที่มีอยู่เบาบางลง มีจิตใจผ่องใสและบริสุทธิ์ และเป็นหนทางสู่พระนิพพาน อนุโมทนาบุญแด่ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สาธุ